พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สี่ตอน สะสางเรื่อง ราว เนื่องด้วยคนของชนเผ่าหัวกูนา ถูกจัดให้พักอยู่ตามป้อมค่ายต่างๆดังนั้นเช้าวันที่สองก็เกิดข่าวลือทั่วพื้นที่ไคหยวนว่า ทางการเตรียมคิดบัญชีกับชนเผ่าที่ก่อความไม่สงบเมื่อครั้งก่อน สร้างความประหวั่นลนลานแก่ผู้คนขึ้นมา แต่ว่าเสี่ยสินเตรียมการป้องกันไว้แต่แรก หลังจากที่มันทราบจากจัวตันว่า ในยาน้ำถอนฤทธิ์สุรามีส่วนผสมของยาพิษ ที่ไม่จับตัวอูหลันถูยา กับคนในชนเผ่าของนาง เพราะหวั่นวิตกว่าจะถูกนำไปขยายความใหญ่โต แต่ตอนนี้เมื่อล่วงรู้เส้นสนกลในของฝ่ายตรงข้าม ก็ไม่ปล่อยให้ผู้คนปล่อยข่าวลือ หากชิงลงมือจับกุมคนไว้ หัวหน้าชนเผ่าต่างๆ พอกลับจากงานเลี้ยงที่ที่ทำการจงตู กลับมานอนพักผ่อนคืนหนึ่ง รุ่งเช้าตื่นขึ้นมาก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงสร้างความไม่สบายใจขึ้นมา ขณะใคร่ครวญว่าสมควรไปยังดูน้ำเสียงของใต้เท้าจงตูหรือไม่ เสี่ยสินก็ส่งคนมาเชิญพวกมันไปยังเมืองไคหยวน เข้าร่วมการไต่สวนชนเผ่าหัวกูนา ตอนแรกยังมีคนหวั่นวิตกว่า ใต้เท้าจงตูอาจหลอกให้พวกมันไปยังเมืองไคหยวนเพื่อกวาดล้างให้สิ้นซาก แต่แล้วเห็นหัวหน้าชนเผ่าเช่นอาฮาชูเมิ่งเกอเทียมู่เอ๋อ มากู้เอ๋อหุน อาลาฐานชาน อูเย่อเกิงตาลา ต่างออกเดินทางสู่เมืองไคหยวนหัวหน้าชนเผ่าอื่นค่อยได้คิดว่าไต่เท้าจงตูเพียงจับตัวชนเผ่าหัวกูนาหาได้คิดลงมือต่อพวกมันไม่ อีกประการ การจับตัวหัวหน้าชนเผ่าคนหนึ่งสร้างความเสียหายแก่ชนเผ่าอย่างจำกัดเมื่อวานใต้เท้าจงตูแม้ดื่มสุราลงไปไม่น้อย แต่ยังไม่เลอะเลือนจนคิดจุดไฟสงครามในแดนเหลียวตงขึ้นดังนั้นหัวหน้าชนเผ่าอื่นค่อยออกเดินทางสู่เมืองไคหยวน พ่อค้าเครื่องหนังเมืองฮาตาผูซื่อตู กลับวิตกกังวลตลอดทั้งวัน คนของชนเผ่าหัวกูนาถูกจับกุม คนออกคำสั่งจับกุมยังเป็นใต้เท้าจงตู ผู้อื่นยังไม่ทราบสาเหตุ แต่ผูซื่อตูคาดเดาออกว่า อู้หลันถูยาลอบสังหารใต้เท้าจงตูล้มเหลว ที่มันหวั่นวิตกคือ อูหลันถูยากับคนของชนเผ่าหัวกูนาซัดทอดถึงมันหรือไม่ หลังจากที่มันทราบข่าวว่า อามู่เออ ที่เคยติดต่อกับมันถูกจับกุม ก็ไม่อาจสะกดจิตใจได้ มันแม้เป็นชนเผ่าเธอมู่เออชาวนีเจิน แต่ถูกอาลู่ไถไทซือ สือตัวไป เป็นหูตาของอาลู่ไถ คอยส่งข่าวความเคลื่อนไหวในแดนเหลียวตง ต่อแคว้นตาต้า หลายปีนี้มันทำกำไรเงินทองมากพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงอันตรายอยู่ต่อไป เมื่อถึงเวลารับประทานอาหารกลางวัน ผูซื่อตูผุยข้าวไม่กี่คำก็วางชามข้าวลง การค้าช่วงหลังเที่ยงคลานที่จะสนใจอย่างยากเย็นรอถึงเวลาใกล้เก็บแผง ภรรยาของมันกำลังขนย้ายเครื่องหนังลงในหีบห่อ ผูซื่อตูพลันตัดสินใจฉุดดึงภรรยาไว้กล่าวขึ้นว่า ให้พนักงานเก็บของเถอะพวกเรากลับบ้านกัน ภรรยาของมันไม่ล่วงรู้ภารกิจของสามีจึงกล่าวอย่างสงสัยใจว่า สมควรเก็บเครื่องหนังก่อนรีบกลับบ้านไปทำอะไร ผูซื่อตูกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าเรียกเจ้าไปก็รีบไปถามมากความทำอะไร พลางก็ฉุดลากนางไป พ่อค้าแผงอื่นกำลังเก็บแผงเห็นผูซื่อตูฉุดลากภรรยาไปราวกับถูกไฟลนก้น จึงกล่าวสัพยอกว่า ผูซื่อตูรีบร้อนกลับบ้านไปทำอะไรหาใช่แรกวิวาไม่ ใหญ่ต้องร้อนรนถึงเพียงนี้ <laughs> ภรรยาของผูซื่อตูทั้งอับอายทั้งขุ่นเคือง ผูซื่อตูเพียงหัวร่อเฮอฮะไม่ตอบคำพอกลับถึงบ้านก็เก็บรวบรวมของมีค่า สั่งให้คนในบ้านเตรียมตัวเมื่ออาทิตย์ลาลับกับขอบฟ้าครอบครัวของผูซื่อตูก็ออกจากป้อมค่ายที่ชนเผ่าของมันอาศัยอยู่คนในชนเผ่าต้อนฝูงแพะกลับมาพอเห็นเช่นนั้นร้องถามไปว่าผูซื่อตูคิดเดินทางไกลหรือ ผูซื่อตูโป้ปดไปว่า กูกูอาหญิงที่แต่งออกไปป่วยหนักเพิ่งส่งข่าวมาให้ไปพบหน้าเป็นครั้งสุดท้าย อีกสองสามวันจะกลับมาแล้วคนในชนเผ่ากล่าวว่าที่แท้เป็นเรื่องรีบร้อนเดินทางยามค่ำคืนต้องคำนึงถึงความปลอดภัยผูซื่อตูรับคำอย่างคลุมเครือ เร่งรัดคนในครอบครัวออกเดินทาง บุตรชายของมันต้องกล่าวอย่างสงสัยใจว่าท่านพ่อพวกเราคิดไปที่ใด ผูซื่อตูตัดบทไปว่าหุบปากรีบรุดเดินทางมันหอบหิ้วครอบครัวสะพายห่อผ้าใหญ่น้อย คิดออกนอกด่านไปยังแคว้นตาต้าไม่ง่ายนัก อีกประการมันไม่คิดไปขอพึ่งพาอาลู่ไถอีกสำหรับกับอาลู่ไถมันไม่มีคุณค่าให้ใช้สอยอีกยังคงอยู่ที่แดนเหลียวตงต่อไป ตอนนี้แดนเหลียวตงยังไม่เคร่งครัดเรื่องระเบียบราชเช่นในด่าน ขอเพียงหลบหนีออกจากเมืองไคหยวนแล้วปลอมตัวเปลี่ยนแท้ไม่ว่าไปที่ใดล้วนอยู่สุขสบาย แต่เมื่อผ่านปากภูเขาแห่งหนึ่ง ที่เบื้องหน้ามีชายฉกรรจ์พร้อมด้วยม้าพาหนะหลายสิบรอคอยมันอยู่ พอพบเห็นมันก็พามันขึ้นมาชักดาบทวนออกมา คนเหล่านี้ล้วนแต่งกายชุดชาวหู แต่ผูซื่อตูซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ชาวฮั่นเป็นเวลานาน จดจำออกว่านี่เป็นทหารชายแดนเหลียวตงเห็นเหล่าทหารรายล้อมเข้ามาเป็นรูปพัดชายฉกรรจ์ที่กึ่งกลางหนีบหอกยาวเล่มหนึ่ง จอบปลายหอกมาที่มันตวาดว่า ทิ้งอาวุธลงจากหลังมาจะได้รับการละเว้นชีวิตสีหน้าผูซื่อตูกลับกลายเป็นซีดเผือดหลังจากนั้นผูซื่อตูหายสาบสูญไปคนในเผ่าที่เลี้ยงแพะบอกว่าครั้งสุดท้ายที่พบเห็นมันมันนำครอบครัวสะพายห่อผ้าใหญ่น้อยออกจากชนเผ่าบอกว่าคิดไปเยี่ยมญาติอาหญิงที่แต่งออกไปและป่วยหนักหลังจากนั้นไม่กลับมาอีกฝูงวัวและแพะที่บ้านมันตลอดจนแผงค้าเครื่องหนังของมันอยู่ในความดูแลของชนเผ่า จวบจนแน่ใจว่ามันไม่ปรากฏตัวอีก หัวหน้าชนเผ่าค่อยเรียกประชุมเหล่าผู้อาวุโส แบ่งปันทรัพย์สินเหล่านั้นให้กับคนในชนเผ่า ความจริงกระจ่างชัด เสี่ยสินไม่ได้เคี่ยวเข็นลงทัณฑ์ต่อคนในชนเผ่าหัวกูนาที่ถูกจับตัวมา ทั้งยังให้หัวหน้าชนเผ่าที่มายังเมืองไคหยวนร่วมรับฟังการไต่สวน เสี่ยสินแยกคุมขัง และแยกสอบปากคำคนของชนเผ่าหัวกูนา บวกกับใช้ข้อมูลที่ล้วงถามจากอูหลันถูยาให้เป็นประโยชน์ พอเอ่ยปากก็เปิดเผยศักฐานะแท้จริงของพวกมัน ชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เหล่านี้แม้เหี้ยมหาญดุร้ายแต่ไหนเลยเป็นคู่มือของผู้ชำนาญการไต่สวนได้ ขุนนางไต่สวนเรียกว่าม่อเคอความจริงเป็นเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยสังกัดหน่วยไคหยวนปิงปี้เต้าตอนนี้ขึ้นเป็นขุนนางธงพ่านเมืองไคหยวนแล้วคนในชนเผ่าหัวกูนาที่ถูกแยกคุมขังแยกสอบปากคำ ท่านแพร่งพรายคำหนึ่งมันแพร่งพรายคำหนึ่งม่อเขอนำส่วนที่พวกมันพลั้งปากบอกออกมาใช้เค้นถามผู้ต้องหาคนอื่นเพียงใช้เวลาสองวันความจริงก็กระจ่างชัด เหล่าหัวหน้าชนเผ่าค่อยทราบว่า เหตุจลาจลครั้งก่อนเป็นคนเหล่านี้ทำการปลุกปั่นยุยงเอง เหล่าหัวหน้าชนเผ่าหวนนึกถึงคนในชนเผ่าที่บาดเจ็บล้มตาย ทั้งถูกจับตัวไปดำเนินคดีสร้างความโกรธแค้นยิ่ง ทั้งแค้นอาลู่ไถใช้ฝีมืออันต่ำช้าและแค้นผู้คนที่อ้างตัวเป็นชนเผ่าหัวกูนาเหล่านี้สร้างความเสียหายใหญ่หลวง พากันขอเข้าพบเสี่ยสิน ร้องขอให้สำเร็จโทษคนเหล่านี้ทั้งหมดเสี่ยสินไม่ได้ไต่สวนด้วยตัวเองขณะที่เหล่าหัวหน้าชนเผ่ามาขอเข้าพบมัน มันกำลังหารือแผนปฏิรูปที่ดินและทะเบียนทหารกับจางจุ้นและว่านซื่ออุ้ย พอรับทราบจุดประสงค์ของเหล่าหัวหน้าชนเผ่าต้องหัวร่อออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> คิดฆ่าพวกมันง่ายดายยิ่ง เราจงตูเพียงออกปากคำเดียว แต่พวกมันต้องการให้เราจงตู ข้ามตัวบทกฎหมายฆ่าฟันคนตามอำเภอใจหรือเหล่าหัวหน้าชนเผ่ารับฟังจนอึ้งไปวูบหนึ่ง เสี่ยสินกวาดตาผ่านหน้าทั้งหมดกล่าวขึ้นว่า พวกมันมีเจตนาชั่วร้ายแต่ว่าพวกมันทำอะไร พวกมันเพียงเป็นแรงงานชั่วคราวของพวกท่าน ระหว่างนั้นกล่าววาจายุแย่อยู่หลายคำ สุดท้ายกลายเป็นศัตรูกับชาวฮั่นในแดนเหลียวตง ไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้าเดียวกัน เหล่าหัวหน้าชนเผ่าแน่นิ่งเงียบงันไป เสี่ยสินกล่าวขึ้นว่า ท่านทั้งหลาย พวกเราต่างมีชีวิตบนพื้นที่เหลียวตงต่างเป็นลูกหลานต้าหมิงหากว่าระหว่างชนเผ่ากับชาวฮั่นสนิทสนมกลมเกลียว เพียงอาศัยคำยุยงของผู้อื่นจะเกิดเรื่องเช่นนี้หรือขณะที่เกิดความขัดแย้งพวกท่านทำอะไรใช่ชักจูงพวกมันเกลี้ยกล่อมพวกมันคบหาสหายเพิ่มขึ้นลดทอนศัตรูคนหนึ่งหรือไม่ เหล่าหัวหน้าชนเผ่าทั้งอับอายทั้งเสียใจไม่กล้าร้องขอเสี่ยสินสำเร็จโทษคนของชนเผ่าหัวกูนาอีก เสี่ยสินกล่าวขึ้นว่า หากพิจารณาตามความผิดคนเหล่านี้ไม่ถึงตาย ม่อเคอได้รายงานผลการไต่สวน ตลอดจนบทลงโทษพวกมันต่อเราแล้ว หลังจากที่เราจงตูปฏิรูประบบที่ดินทหาร ทหารประจำฐานที่มั่นจะสงวนที่ดินบางส่วนไว้ จัดสร้างเป็นที่ดินการเกษตร ให้กำลังสำรองเป็นผู้ดูแล และควบคุมเฉลยศึกกับผู้กระทำผิดสถานเบาใช้ให้ทำงานแทนการลงโทษอย่างนั้นพวกมันจะยึดถือแดนเหลียวตงเป็นบ้านของตัวเองเราหวังให้หัวหน้าชนเผ่าและผู้อาวุโสทั้งหลายร่วมมือกับทางการร่วมสร้างมาตุภูมิอันงดงามขึ้น หากว่าเหตุจลาจลครั้งนี้ให้บทเรียนแก่ทั้งหมดพวกมันถือว่ากระทำคุณความดีประการหนึ่ง เหล่าหัวหน้าชนเผ่าค่อยได้คิด กล่าวคำอำลาจากไป ว่านซื่ออุ้ยขยับตัวคราหนึ่งเลียบเคียงถามดูว่า ไต่เท้าจงตูท่านคิดจัดการกับเสี่ยวอิงนั้นอย่างไร เสี่ยสินรับฟังจนขมวดคิ้วนึกปวดเสียนเวียนเกล้าอยู่บ้าง เสี่ยวอิงบอกชื่อจริงของนางออกมาแล้ว แต่เสี่ยสินยังคุ้นกับการเรียกหานางเป็นเสี่ยวอิง ถึงแม้ว่านางเข้าใกล้ตนเองปรนนิบัติตนเองโดยมีจุดประสงค์อื่นเคลือบแฝง แต่ถึงอย่างไรอยู่ร่วมกันระยะหนึ่งเสี่ยวอิงไม่ใช่หญิงสาวที่หน้าตาน่าชังตรงกันข้ามนางงดงามยิ่งหญิงสาวที่งดงามทำให้ผู้คนยกโทษให้กับความผิดพลาดของนางได้โดยง่ายเสี่ยสินครุ่นคิดเป็นเวลานานยังนึกหาวิธีจัดการที่เหมาะสมไม่ออกต้องทอดถอนใจคำหนึ่ง เดินเตร็ดเตร่ไปที่ประตู ว่านซื่อวี่รีบลุกขึ้นติดตามไป ส่วนจางจิ้นยกถ้วยชาขึ้นจิบดื่ม มันเป็นขุนนางเหลียวตงตูซือรับหน้าที่ด้านการทหารแดนเหลียวตงอื่นๆไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมัน มันไม่มีหน้าที่แสดงความเห็น เสี่ยสินหยุดยืนบนระเบียง ชั่วครู่จึงกล่าวกับว่านซื่อวี่ว่า ข้าทิ้งหรือ ความผิดของนางยังไม่ถึงตายกระมัง ว่านซื่อวี่กล่าวอย่างระมัดระวังว่า ตามเหตุผลฆ่าคนไม่สำเร็จความผิดไม่ถึงตาย แต่ว่าไต่เท้าจงตูเป็นขุนนางในราชสำนักผู้ที่คิดร้ายต่อขุนนางควรเพิ่มโทษอีกขั้นหนึ่ง หากใต้เท้าคิดลงโทษสถานหนัก ก็ชอบด้วยเหตุผล เรื่องนี้ควรทำอย่างไรล้วนแล้วแต่ใต้เท้าจงตู คำพูดของว่านซื่อวี่บอกกล่าวอย่างชัดแจ้งอูหลันถูยาฆ่าคนไม่สำเร็จความผิดไม่ถึงตายแต่คิดฆ่าหรือไม่ฆ่า ขึ้นอยู่กับเสี่ยสิน หากเสี่ยสินคิดฆ่า เจ้าหน้าที่ทั้งหลายจะดำเนินการให้นางตายอย่างชอบด้วยกฎหมาย ขอเพียงการแบ่งชนชั้นคงอยู่ ชนชั้นพิเศษที่ทำผิดกฎหมายหรือว่าถูกผู้อื่นกระทำผิด บทลงโทษหนักเบาขึ้นอยู่กับบุคคล ยกตัวอย่างฆ่าคนต้องชดใช้ชีวิตแต่กฎหมายต้าหมิงลุ่ยมีบทไถ่โทษเปิดโอกาสให้กับชนชั้นพิเศษยกตัวอย่างอำเภอเจาเฉียนมีขุนนางยศเตียนหลี่ผู้หนึ่ง ดื่มสุราเมาไม้ ใช้ไม้พลองฟาดหวดพันโรงผู้หนึ่งถึงแก่ความตายสุดท้ายถูกตัดสินให้ไถ่โทษ ชดใช้ม้าตัวหนึ่งให้กับครอบครัวของผู้ตาย คำนวณตามราคาสินค้าตอนนั้นหมาตัวหนึ่งมีมูลค่าสิบก้วน เท่ากับ ว่าเงินสิบก้วนสามารถซื้อชีวิตหนึ่ง ทั้งยกตัวอย่างขุนนางยศจงตูถงจือผู้หนึ่งฆ่าคนด้วยความแค้นส่วนตัว สุดท้ายก็เพียงชดใช้เป็นเงินสิบก้วนยังมีภรรยาดุร้ายของขุนนางยศซื่อหลางนางหนึ่งเกิดความหึงหวงใช้ไม้พลองฟาดหวดหญิงรับใช้จนตายสิบกว่านาง เนื่องจากเรื่องราวลุกลามใหญ่โต ฮ่องเต้เจ้าชีวิตค่อยสั่งให้ฟาดโบยห้าสิบทีทั้งหมดล้วนบันทึกอยู่ในต้าหมิงซื่อลู่ ตอนนั้นทหารหมิงที่เสียชีวิตในสมรภูมิได้เงินค่าทำขวัญเพียงสองก้วน ขุนนางบุญสังกัดกัวจือเจี้ยนป่วยตายก็ได้รับเงินทำขวัญเพียงสามก้วนแต่ไม่อาจเทียบกับอัตราส่วนที่ซื้อชีวิตหนึ่งด้วยเงินเพียงสิบก้วนยังมีเชื้อพระวงศ์ผู้หนึ่งบันดาลโทสะ ทำร้ายองครักษ์ติดตามสองคนถึงแก่ชีวิต กลับไม่ต้องชดใช้แม้สักหุนเดียว เพียงถูกหงอู่ฮ่องเต้ดุด่ารอบหนึ่ง แสดงว่าชนชั้นพิเศษ ยังคงเป็นชนชั้นพิเศษ เสี่ยสินเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว อาลู่ไถจับตัวครอบครัวของคนในชนเผ่าเสี่ยวอิงเป็นตัวประกัน สั่งการให้พวกมันยุแย่จนเกิดจราจน ตอนนั้นเสี่ยวอิงทำการคัดค้าน ดังนั้นนางไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ แต่ว่านางลอบทำร้ายขุนนางราชสำนัก ยังคงลงโทษนางด้วยการจองจำเถอะ ว่านซื่อวี่มองดูเสี่ยสินอย่างงุนงงแล้วกล่าวว่า หากใต้เท้าจงตูแค้นนางรอบทำร้าย มิสู้ประหารชีวิตนาง นางถึงอย่างไรก็มีศักดิ์เป็นเปียชีของชนเผ่าฮาเออปาลาไม่สมควรรับโทษจองจำ เสี่ยสินยังประหลาดใจกว่ามันกล่าวว่านี่เป็นวาจาใดหรือว่าโทษจองจำยังหนักหนากว่าตัดศีรษะอีกว่านซื่ออุ้ยฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าไต่เท้าจงตูยังไม่ทราบ นับแต่ราชวงศ์ฮั่นถึงราชวงศ์ถัง สตรีกระทำผิดน้อยคนที่จะถูกจองจำ ในกฎหมายต้าหมิงรุ่ยยังกำหนดว่าสตรีที่กระทำผิดนอกจากโทษตายหรือความผิดฐานคบชู้สู่ชายที่ถูกจองจำแล้ว หากเป็นความผิดอื่นให้มอบให้สามีและเครือญาติควบคุมดูแล โดยไม่ต้องจองจำแต่อย่างไร เสี่ยสินยังไม่ทราบว่ามีกฎข้อนี้ต้องกล่าวขึ้นว่า นั่นเป็นเพราะเหตุใดว่านซื่ออุ้ยถอนใจแล้วกล่าวว่า เฮ้ยไต่เท้าจงตู สถานที่ดำมืดที่สุดในโลกก็คือเรือนจำ สถานที่ไร้คือแปรที่สุดก็เป็นเรือนจำสตรีพอถูกจองจำขอเพียงมีรูปโฉมอยู่บ้างจะถูกเจ้าหน้าที่ทุกระดับชั้นในเรือนจำข่มขืนย่ำยี พวกมันเห็นว่าสตรีที่กระทำผิดกฎหมายไม่มีศักดิ์ศรีอันใด อีกประการสตรีพอถูกจองจำ ยังไม่ปล่อยให้พวกมันจัดการอีกหรือยังมีผู้ใดหนุนหลังให้กับนางสตรีพอมีรูปโฉมอยู่บ้างยิ่งน่าเวทนาคนผู้หนึ่งเพิ่งจากไปคนที่สองก็เข้ามาถูกย่ำยีทั้งวันทั้งคืนจวบกระทั่งถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำไม่ทราบถูกบุรุษกี่ร้อยกี่พันคนข่มขืนนางยังกล้าฟ้องร้องหรือดังนั้นเรือนจำที่คุมขังสตรีไว้ เท่ากับเป็นซ่องคณิกาที่ไม่ต้องจ่ายเงินแห่งหนึ่งปรากฏการณ์นี้มีมาแต่โบราณกาลทั้งในและนอกเรือนจำตลอดจนเบื้องบนเบื้องล่างล้วนสมรู้ร่วมคิดกันบ้านเมืองแม้มีบทลงโทษอย่างเคร่งครัดแต่ไม่สามารถห้ามขาดได้ดังนั้นมีการตรากฎว่านอกจากบทลงโทษตายกับความผิดฐานคบชู้สู่ชายแล้วจะไม่จองจำสตรีด้วยรูปโฉมนมพันของเสี่ยวอิงหากว่าถูกจองจำต้องประสบชะตากรรมอย่างไรเป็นที่คาดคำนวณได้ ดังนั้นผู้น้อยเสนอว่าหากจองจำนางมิสู้ฆ่านางประเสริฐกว่าเสี่ยสินรับฟังจนตะลึงลาน เมื่อทั้งไม่อาจฆ่าทั้งไม่อาจจองจำจะจัดการกับนางอย่างไรเสี่ยสินมองดูว่านซื่อวี่ ว่านซื่อวี่ก็มองดูเสี่ยสินทั้งสองจ้องมองหน้ากันไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เอ่ยปากด่านรักษาการเส้นทางปาหูเต้ายามเช้าตรู่ประตูด่านเปิดออกแสงอาทิตย์สาดลอดออกจากประตูสาดส่องเส้นทางเบื้องหน้าหมาตัวหนึ่งผูกเสบียงกรังน้ำดื่มและเครื่องนอนไว้ ที่ข้างอานม้ายังแขวนดาบเล่มหนึ่งคนจูงม้าเป็นชายหนุ่มร่างสูงโปร่งผู้หนึ่งหนึ่งคนหนึ่งม้าเหยียบย่ำแสงอุทัยออกจากด่านที่เบื้องหน้าเป็นทุ่งหญ้าขาวเวิงวางใต้หมอกอรุณคลี่คลุมไม่อาจเห็นไกลเกินร้อยเก้าที่หลังประตูด่านยืนไว้ด้วยไพร่พลทหารถือดาบทวนสองแถวมองดูชายหนุ่มนั้นจูงม้าเดินออกไปหนึ่งคนหนึ่งม้าออกจากด่านหกเจ็ดเก้าก็หยุดยั้งลง ชายหนุ่มที่จูงม้าเหลียวมองเข้าไปในด่านแสงอาทิตย์พอดีส่องต้องใบหน้ามันเห็นมันคิ้วเรียวโค้งตากลมโตริมฝีปากแดงสดใสฟันขาวสะอาดกลับเป็นหญิงสาวที่แต่งกายเช่นบุรุษนางหนึ่งนางย่อมเป็นอูหลันถูยาที่ปลอมชื่อเป็นเสี่ยวอิงเสี่ยสินฆ่านางก็ไม่ได้จองจำนางก็ไม่ได้มันย่อมไม่อาจสร้างเรือนจำหญิงสำหรับนางโดยเฉพาะแล้วว่าจ้างสตรีจำนวนหนึ่งเฝ้าควบคุมนางสุดท้ายได้แต่ปล่อยตัวนาง ตอนแรกอูหลันถูยายังไม่เชื่อคำพูดของเสี่ยสินนางไม่ทราบว่าคนที่กลอกกลิ้งกว่าสุนัขจิ้งจอก ทั้งชั่วร้ายกว่าอสรพิษผู้นี้คิดเล่นลวดลายใด แต่แล้วนางถูกส่งตัวถึงด่านปาหูเต้า ได้รับม้าศึกเสื้อผ้าและดาบครบถ้วน ยามนี้มองดูประตูด่านปิดลงอย่างช้าๆในที่สุดค่อยเชื่อแล้ว ขุนนางจงตูของต้าหมิง ซึ่งเป็นเป้าหมายลอบสังหารของนางกลับปล่อยตัวนางจริงๆแต่ว่าเสี่ยวอิงปราศจากความยินดีเพียงเมื่อมองประตูด่านจนปิดลงแสงอุทัยก็ถูกปิดกั้นไว้แต่หลังจากนั้นก็ส่องต้องศีรษะนางหมอกอรุณสลายคลายท้องฟ้าปรากฏเป็นแสงสีสดใสคำอูหลันถูยาแปลว่าแสงอุทัยอันเรืองรอง มารดาของนางบอกว่านางถือกำเนิดเมื่อยามเช้าตรู่จึงตั้งชื่อนางว่าอูหลันถูยาแต่นางที่ได้รับอิสระอีกครั้ง กลับคล้ายหมอกอรุณอันหนาหนักมองไม่เห็นทิศทางการมายังแดนเหลียวตงครั้งนี้ไม่มีความสำเร็จใด ศัตรูที่สังหารบิดานางกลับปล่อยปละละเว้นนางศัตรูเช่นนี้สมควรฆ่าหรือไม่ มารดานางตอนคลอดตีตี้น้องชาย เนื่องเพราะคลอดยากสองแม่ลูกล้วนเสียชีวิตภรรยาใหม่ของบิดาและนางบำเรอทั้งหลายเปลือกนอกประจบเอาใจนางแท้ที่จริงคอยกีดกันที่นั้นยังเป็นบ้านของนางหรือนับตั้งแต่บิดากับอาปูจืออาเสียชีวิตญาติสนิทเพียงหนึ่งเดียวของนางคือบิดาบุญธรรมของนางแต่ว่าบิดาบุญธรรมบอกให้นางปล่อยวางความแค้นของบิดาเมื่อนางตอบปฏิเสธบิดาบุญธรรมก็ไม่เสียดายกับการใช้ครอบครัวของชนเผ่านางเป็นเครื่องข่มขู่ดังนั้นระยะห่างของบิดาบุญธรรมนางยิ่งมาก็ยิ่งห่างไกลกว่าเดิมนั่นยังเป็นบุคคลที่นางพึ่งพาได้หรือนางมีศักดิ์เป็นเปียชีของชนเผ่าฮาเออปาลา แต่หลังจากที่บิดาเสียชีวิต ทางชนเผ่าได้คัดเลือกผู้นำคนใหม่แต่งตั้งสตรีคนใหม่ขึ้นดำรงตำแหน่งเปียชีนางนำคนในชนเผ่าร้อยกว่าคนออกมาคิดแก้แค้นให้กับบิดาแต่คนในชนเผ่ากลับถูกขุนนางจงตูของเหลียวตงส่งไปเป็นทาสประจำพื้นที่การเกษตรอันใด นางไหนเลยแบกหน้ากลับไปยังชนเผ่าของตัวเองได้ ประตูด่านที่ด้านหลังปิดสนิทลงสมควรมุ่งหน้าตะวันตกกลับแคว้นตาต้าหรือว่าขึ้นเหนือไปถึงพื้นที่นูการเอ๋อซึ่งอยู่ไกลออกไปอีก เพื่อเริ่มชีวิตใหม่หาไม่ก็ลงใต้ไปยังเมืองต้าหนิงกลับไปยังพื้นที่ของชาวฮั่นที่มารดานางเคยใช้ชีวิตอยู่ อูหลันถูยาจูงม้าลากฝีเท้าออกไปราวกับว่าสองเท้าถูกทวงด้วยตะกั่วเดินเข้าหาหมอกอรุณเบื้องหน้าราวกับเด็กน้อยที่หลงทางประตูด่านปิดลง ไพร่พลที่เฝ้าด่านมองดูเด็กน้อยนั้นเดินเข้าไปในหมอกอรุณผ่านไปเนิ่นนานในหมอกอรุณแว่วเสียงม้าร้องคลาหนึ่งแต่ไม่อาจเห็นชัดตาว่ามันมุ่งไปยังทิศทาง ใด